คำจำกัดความของเขาคนนี้ก็คือ คนสวยหมัดหนัก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับ โอ้โหทั้งชุดทั้งท่าทางนี่มาพร้อมเลยทีเดียวคุณมุ้ยคุณเต๋าครับ เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขหนึ่งครั้งแรกคุณคิดว่าเขาคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองปีคำตอบแรกของคุณครับ คุณอ๋องมีสายหน้าทำไมฮะ
ไม่ถึงสามสิบสองครับ
ใช่ไหม
เขายังดูมีความแบบ เด็กๆอยู่เลยอะ
จริง
อืม
ลิศครับลิศว่าเท่าไหร่ครับ
อ้าว <laughs> รู้สึกว่าไม่ถึงสามสิบสองเหมือนกัน
อ้าว
ใช่ครับ
น่าจะอยู่ในวัยความรู้สึกนะคืออ่ามหาลัยตอนปลายไม่ก็เพิ่งจบใหม่ๆอย่างนี้เลยอ่ะริทตอบเลย
เออ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกปีคำตอบหมอฤทธิ์
งั้นอ๋องตอบบ้างครับ
ครับ
ที่เขาต้องไป แต่งตัวหรือว่ามีการหมัดหนักต่อยมวยเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเขาต้องฝึกฝนเพราะปี
อ่า
อ่า
นี้น่าจะเป็นปีที่ย่างเข้าเบญจเพสของเขาเขาเลยต้องเรียนเพื่อป้องกันตัว
อ๋อเหรอ
อ๋องไทยว่ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าแหละ
อ่ะ
มัน
คุณแอร์
แอร์คิดว่ายังไม่ถึง สำหรับแอร์คือมันมันแบบเบียดเบียดกันอยู่ประมาณนี้ตั้งแต่ประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดนะคะแต่ว่าแอร์ขอทายต่ำไปก่อนยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามปีคำตอบของคุณแอร์โอ้โหนี่แก๊งสายสืบนี่มาเลขสองกันหมดเลยนะคุณมีตัวช่วยห้าตัวช่วยอยู่เพลงคนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านแรกไหมครับ
เอาคนดังค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดัง มาดูคนดังภาพนี้กันเกี่ยวข้องกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งอย่างไรครับ คุณแก้วจริญญา
เฮ้ย
เกิดปีเดียวกันกับปรัชนีท่านนี้ครับ สิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากสามสิบสองปีเป็น
ยี่สิบหกปีครับ
ยี่สิบหกปี อ้าวนี่เชื่อหมอฤทธิ์เลยนะเนี่ย
เชื่อหมอฤทธิ์ครับ
อ้าว
เชื่อหมอฤทธิ์
เชื่อหมอฤทธิ์
หมอฤทธิ์ซึ่งหมอฤทธิ์พอเห็นแก้ว
ปึ๊บ
รูปแก้วขึ้นมาเนี่ยอยากเปลี่ยนเลยนะคะ
อยากเปลี่ยนเลย
เอาละสิไม่รู้แบบนี้จะเป็นอย่างไรหมอฤทธิ์บอกว่าเห็นเห็นหน้าตัวช่วยแล้วเอ๊ะอยากเปลี่ยนเลยดีกว่าปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุยี่สิบหกปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
เจดมาริสาสิริสัมพันธ์นะคะ
คุณเจดมาริสาคุณเจดอายุ
อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ยี่สิบแปดปีเอาล่ะโอ้โหแต่งชุดมาแบบนี้คุณเจดต้องเป็นนักมวยอาชีพนักมวย
ใช่ค่ะ เป็นนักมวยค่ะ
เป็นนักมวย
ค่ะ
เริ่มต่อยมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ สิบแปด ปีค่ะ
สิบแปดปีทำไมถึงมาต่อยมวยล่ะครับ
เอ่อคุณพ่อเป็นนายกสมาคมมวยไทยนะคะ
คุณพ่อเป็นนายกสมาคมมวยไทยก็เลยอยากจะต่อยมวยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อให้ต่อยไหม
ไม่ให้ค่ะ
เอ้าแล้วทำไมทำยังไงถึงได้มามามาต่อยมวย
ก็อับไปซ้อมอะค่ะ
แอบไปซ้อม
ค่ะ
ไม่ให้คุณพ่อรู้
ก็
คล้ายๆจะรู้เออ
คล้ายๆจะรู้ค่ะ
เออแต่แล้วก็เราก็ชอบแล้วก็แอบไปซ้อม
ก็ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วสุดท้ายยังไงถึงได้มาต่อย
ก็ไปดอยคอมมูนิตี้แล้วก็ชนะค่ะ
อ๋อไปต่อยแล้วก็ชนะได้รางวัลสูงสุดมีรางวัลอะไรบ้าง
เอ่อเป็นแชมป์ World Muay Thai Organization นะคะสองพันสิบห้านะคะ
ปี สองพันสิบห้า เป็นเป็นแชมป์ World Muay Thai Organization อ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็น เอ็ม บี เค ห้าสิบห้าโลครับอันนี้เป็นสองพันสิบสามนะคะ
ปี สองพันสิบสาม ก็ได้แชมป์ด้วยเอ่อรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับมีแชมป์อีกไหมโอ้โหนี่แชมป์เยอะเลย
มีมี silver ค่ะ
มีรางวัลรองชนะเลิศโอ้โหนี่ดีกรีไม่ธรรมดาเลยทีเดียวลีลานี่แสดงว่าเรามีเรียกว่า
ใช่ค่ะ
หมัดเด็ดหรือท่าไม้ตายไหมแบบที่เราชนะ
ชอบเตะการขอนะคะ
ชอบเตะก้านคอ ไอ้คนเรานี่ชอบเตะก้านคอกันได้ด้วยเหรอฮะเออท่าไม้ตายก็คือเตะก้านคอ คอใครดีฮะเดี๋ยว
เอออยากอยากเห็นเหมือนกันนะฮะเนาะ
เออ
อ่ะเชิญฤทธิ์เลยครับเป็นกระสอบทรายให้เขาหน่อยหนึ่งครับ
พี่อ๋องเนาะ
เออ เอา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 แบบยังไม่มีไม่มีเป้าเนี่ยเอาธรรมดาก่อนนะธรรมดาเอาเอาต่อยแบบยับยับธรรมดา
ได้ค่ะ
อ๋อนี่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 อ่ะแล้วถ้าก้านคอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออถึงก้านคอจริงๆนะฮะเออถ้าไปยืนนี่คือเข้าตรงนี้เลยทีเดียว
ลองให้พี่อ๋องมายืนดีกว่ามาพี่อ๋องมาเลยดูลองให้กำลัง
แก
ใช่พี่อ๋องนั่นแหละจริงๆ
ใจ
เห็นบอกคุณอ๋องปวดคออยู่
เพราะว่าพี่อ๋องอ่ะตัวสูงที่สุดในนี้
เออ
เออ
สมมุติไม่คุณอ๋องเป็นแค่ระยะเฉยๆไม่ต้องโดนจริงนะเออถ้าโดนจริงเดี๋ยวเขาทำงานไม่ได้เอาแค่แบบ
โดนได้พี่อ๋องไม่ถือ
เออ
เฮ้ยไอ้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  ไอ้น่ากลัว
ยัง
ไอ้ไอ้
เออ
ได้ศูนย์นะ
อ่ะเตะลองเตะสูงเลย
เนี่ยเหรอ
อุ้ย
เออ
ถึงไหม
สูงจริงสูงจริงสูงถึงประมาณนี้เลยเมื่อ
อ่ะ
เออ
กี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันห่างไปนิดนึงอ่ะขอขอใกล้นิดนึง
เอาไม่
เออ
เอาไม่
เออ
โอ้โหนี่เตะสูงมากเลยนะเออไม่ธรรมดา คุณอ๋องเป็นไร
ทำไมทำแบบนี้ ทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
โอ๊ยเขาไม่โดนพี่อ๋องเขาไม่โดนเออ
อ๋อไม่โดนเหรอ เมื่อกี้ไม่โดนเหรอครับพี่เอ
ไม่โดนครับไม่โดน
รู้สึกเหมือนโดนจริงเลยครับเมื่อกี้
เออ
มีแบบลมผ่าน
ใกล้เคียงมากเลยครับ
นี่ นี่สมลีลากับการเป็นแชมป์เออทำไมเป็นผู้หญิงถึงถึงมาชอบต่อยมวยอ่ะ
ใช่
ก็ชอบ challenge ตัวเองนะคะ
อ๋อชอบแบบเรามีความท้าทายกับตัวเองเออแต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องกีฬามวยอย่างนี้มาติดต่อคุณเจดได้ไหม
แต่ ใช่ ได้ค่ะสอนได้สอนได้
อ่าติดต่อได้ที่ไหน
อ๋อสอนได้เป็น
อ่า
ก็สอนที่ลูกทัฟ้านะคะ
ครู
ที่ไหนนะครับลูก
ค่ายมวยลูกทัฟ้า
ค่ายมวยลูกทัพฟ้านะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นะครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook มีไหม
ได้ค่ะ
คุณเจดไปสอนเองเลยเหรอ
ก็สอนได้แต่ว่ามีเทรนเนอร์สอนให้
มีเทรนเนอร์ด้วย
คุณพ่อคุณพ่อเป็นเจ้าของนะคะ
อ่าคุณพ่อเป็นเจ้าของด้วยเอออ่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจดมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.